แกไม่ต้องห่วงหรอก ผู้ชายคนที่ฉันขับรถชนค่ะ เขาบอกว่าเขาจะช่วยฉัน เขากำลังเรียนนิติศาสตร์ ฉันจะชนะไอ้สดมได้ไม่ยาก
หนูคิดว่าคุณจะให้ทนายประจำทำคดีนี้ซะอีก
ก็ไอ้ทนายนั้นมันเป็นคนของไอ้สดม คืนให้มันมาช่วยทำเนี่ยมันก็รวมหัวกับไอ้สดมคว่ำฉันนะสิ
แต่เขาก็น่าจะไว้ใจได้มากกว่าไม่ใช่เหรอคะ
แกคิดว่าแกไว้ใจคนในได้มากกว่างั้นเหรอ และที่ฉันต้องฟ้องหย่าไอ้สดมเนี่ยเพราะอะไร เป็นเพราะฉันไว้ใจคนในมากกว่าใช่ไหม ความเจ็บปวดเป็นบทเรียนทำให้เราหายโง่ ถ้าฉันต้องถูกหลอกจริงๆ ฉันยอมให้คนนอกหลอกดีกว่า เพราะถ้าคนในหลอกเนี่ย ความเจ็บปวดมันต่างกัน